ช่วง Better to know กลับเข้าสู่ช่วง Better to know กันค่ะ ช่วงนี้มีวิธีการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินรูปแบบต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับมือได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทันท่วงทีด้วยค่ะ ซึ่งเวลาที่เรารับประทานอาหารนะคะ ก็คงจะหลีกเลี่ยงได้ยากว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปมีสารฟอกขาวปนเปื้อนหรือเปล่าค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสารฟอกขาวที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ มันปนเปื้อนอยู่ในปริมาณที่มาก มันก็จะส่งผลกระทบกับสุขภาพร่างกาย แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการแพ้ต่างๆได้ และยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวค่ะ อาการก็จะยิ่งเป็นมากกว่าคนปกติ เราจะมาดูกันเลยว่าวิธีการปฐมพยาบาลช่วยเหลือเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ได้รับสารฟอกขาวในปริมาณมากๆ จะต้องทำยังไงบ้าง และถ้าเกิดว่าเราอยากจะหลีกเลี่ยงสารฟอกขาวตามอาหารต่างๆเนี่ยจะต้องมีวิธีการยังไง ไปติดตามชมกันได้ในสกู๊ปนี้เลยค่ะ
ค่ะปกติสารฟอกขาวเนี่ยก็คือกลุ่มของซัลเฟอร์นะคะก็อาจจะเป็นในรูปของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็ได้นะคะในอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยเขามักจะใช้สารฟอกขาวในการช่วยการ preserve อาหารก็คือทำให้อาหารหรือสารผักผลไม้อะไรเงี้ยอยู่ได้นานขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะช่วยใช้ตามชื่อของเขาก็คือใช้ฟอกขาวเช่นในน้ำตาลนะคะหรืออีกประเภทหนึ่งก็คืออาจจะใช้ทำให้สีสันของผลไม้ที่อบแห้งหรือตากแห้งหรือผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยยังมีสีสันสวยคงเดิมอยู่ค่ะ ปกติสารฟอกขาวเนี่ยก็คือเขาจะใช้เยอะในพวกอุตสาหกรรมอาหารนี่แหละคือทำให้อาหารเนี่ยสามารถคงรูปได้นานขึ้นแล้วก็อยู่ได้นานขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะปนเปื้อนมาแบบนี้ค่ะทีนี้เวลาที่เราเอาอาหารพวกนั้นมาประกอบอาหารต่อเช่นบางทีเห็ดหูหนูเขาก็ใส่เนาะเพื่อที่จะเก็บไว้ให้มันอยู่ในคงรูปเดิมและสวยงามเหมือนเดิมก่อนที่จะขายเพราะถ้ามันดูเหี่ยวๆเราคงไม่อยากซื้อเนาะทีนี้พอมันอยู่ในสารพวกนี้เวลาเราเอามาประกอบอาหารมันก็ยังมีโอกาสที่จะตกค้างอยู่ในสารในอาหารเหล่านี้ได้ค่ะ สำหรับวิธีการปรุงอาหารโดยทั่วไปที่เราทำกันเนี่ยหรือว่าการผ่านความร้อนเนี่ยไม่สามารถทำให้สารนี้หายไปได้หมดถึงขั้นปริมาณที่ปลอดภัยนะคะจริงๆแล้ววิธีการที่จะทำให้สารนี้มันออกไปได้เยอะที่สุดคือการล้างน้ำแบบผ่านก็คือเปิดน้ำผ่านพวกเห็ดหรือว่าผักผลไม้อะไรที่เราซื้อมานานประมาณ2นาที สารพวกนี้มันก็จะถูกล้างออกไปค่ะ จริงๆปริมาณที่ปลอดภัยที่เขาแนะนำเนี่ยของสารฟอกขาวก็คือ 0.7 มิลลิกรัมต่อกิโลต่อมิลลิกรัมต่อกิโลต่อวันนะคะซึ่งมันก็บอกยากเหมือนกันว่าเราจะทานเห็ดหูหนูกี่ดอกถึงจะมีอาการอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยแนะนำว่าให้ล้างน้ำให้สะอาดซึ่งจริงการล้างน้ำออกไปนาน2นาทีเนี่ยมันเอาออกไปเกือบหมดแล้วค่ะ ค่ะตัวสารฟอกขาวเนี่ยจริงๆเขาเหมือนเป็น มีฤทธิ์กัดกร่อนนะคะถ้าเกิดว่าเขาไปโดนน้ำเนี่ยเขาก็จะละลายน้ำกลายเป็นกรดขึ้นมาทีเนี้ยเวลาที่เขาไปโดนอวัยวะต่างๆที่เป็นเยื่อบุที่มันมีน้ำผสมอยู่เช่นในปากหรือว่าในทางเดินอาหารเนี่ยก็จะทำให้เกิดการหลั่งสารออกมาในบริเวณนั้นมากขึ้นหรือถ้าเกิดว่าเผลอ เข้าไปอยู่ในปอดเนี่ยมันก็จะทำให้ปอดเนี่ยมีการหลั่งสารมากขึ้นเช่นกันทีนี้พอมันมีการหลั่งสารคัดหลั่งในอวัยวะต่างๆมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็มีอาการในอวัยวะนั้นๆเช่นถ้าเกิดว่าทานเข้าไปแล้วมันไปทำให้ลำไส้หลั่งสารเยอะพวก น้ำเมือกน้ำย่อยอะไรเงี้ยมากขึ้นก็มีโอกาสที่จะท้องเสียท้องร่วงปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนนะคะส่วนถ้ามันไปที่ปอดแล้วมันมีหลั่งสารมากขึ้นก็มีโอกาสทำให้หอบเหนื่อยมากขึ้นจนกระทั่งไปจนถึงการ หายใจรุนแรงหายใจเร็วขาดออกซิเจนแล้วก็หยุดหายใจได้ค่ะ ผู้ที่มีอาการเป็นโรคหอบหืดหรือว่าเป็นถุงลมโป่งพองที่หลอดลมเนี่ยมีความไวต่อพวกสารคัดหลั่งอะไรเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงมากกว่าคนอื่นปริมาณมากเลยเพราะว่าพอเขาโดนสารฟอกขาวไปแล้วเนี่ยมันมีพวกสารคัดหลั่งอะไรออกมาในหลอดลมทันเขาก็จะหลอดลมเขาจะตีบทันทีพอตีบทันทีก็จะตีบรุนแรงแล้วก็นานกว่าคนทั่วไปมันก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้มากกว่าค่ะ
สารฟอกขาวเป็นสารเคมีที่จัดอยู่ในกลุ่มซัลไฟด์ที่มีการนำไปใช้อย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมอาหาร เช่น ใช้เป็นวัตถุกันเสียเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ยีสต์และรา ช่วยถนอมหรือยืดอายุการเก็บอาหาร และยังมีคุณสมบัติในการช่วยยับยั้งการเปลี่ยนสีของอาหาร ไม่ให้เป็นสีน้ำตาล เมื่อถูกความร้อนจากกระบวนการผลิต ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้เองจึงทำให้มีการนำสารนี้มาใช้กันอย่างกว้างขวางในวงการผลิตอาหารต่างๆ เช่น การผลิตอาหารทะเลแช่แข็ง การผลิตน้ำตาล การฟอกสีผลิตภัณฑ์จากแป้ง พืชผักผลไม้ที่ปอกเปลือกและต้องการเก็บไว้นานๆ โดยไม่เปลี่ยนสี บางครั้งมีการนำไปแช่ถั่วงอก หน่อไม้ หรือใส่ในการผลิตผลไม้แห้ง ผลไม้ดองและแช่อิ่มด้วย ซึ่งการได้รับสารฟอกขาวในปริมาณที่มากๆ ก็จะทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้บริโภคได้ค่ะ เช่น หายใจขัด ความดันโลหิตต่ำ ปวดท้อง อาเจียน อุจจาระ เป็นต้น ส่วนในกลุ่มของผู้ที่เป็นโรคประจำตัวที่มีความไวต่อสารคัดหลั่งต่างๆ เช่น โรคหอบหืดหรือถุงลมโป่งพอง อาจเกิดอาการรุนแรงได้มากกว่าคนปกติทั่วไป คืออาจเกิดอาการช็อก หมดสติ และเสียชีวิตได้เลยทีเดียวแล้วค่ะ
สำหรับวิธีการผสมพยาบาลคนที่มีได้รับสารฟอกขาวนะคะ จริงๆสารฟอกขาวเนี่ยพอมันไปโดนตัวเนื้อเยื่อต่างๆของเราเนี่ยเขาจะออกฤทธิ์ทันที เพราะฉะนั้น การที่เราจะล้างท้องหรือว่าการกินอะไรเข้าไปเพื่อลดสารพิษเนี่ยมันไม่ค่อยช่วยเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำมากที่สุดก็คือให้รักษาตามอาการ ถ้าสมมติว่าเขามีอาการท้องเสียท้องร่วงคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวเนี่ยก็แนะนำให้พามาโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลก็อาจจะให้น้ำเกลือให้นอนพักค่ะ แล้วก็ให้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนหรือว่าให้ยาลดพวก อาการแพ้หรือการหลั่งสารคัดหลั่งเหล่านี้นะคะ ยกเว้นว่าเขามีอาการแพ้รุนแรงเหมือนแบบคนแพ้ถั่วแพ้อะไรเงี้ยที่มันมีการอุดกั้นทางเดินหายใจความดันตกช็อก ก็อาจจะมียาต้านการรักษาการแพ้เหล่านั้นได้ค่ะ สำหรับคนที่มีอาการแพ้รุนแรงช็อกอาจจะถึงขั้น หายใจไม่ได้แล้วก็หมดสติหัวใจหยุดเต้นไปเนี่ยเราก็สามารถช่วยฟื้นคืนชีพได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไปค่ะแต่ว่าการที่เรียกรถพยาบาลให้มาเร็วเนี่ยอาจจะมีประโยชน์มากขึ้นเพราะว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยจะมีอุปกรณ์ช่วยใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ช่วยการหายใจได้มากขึ้นก็จะให้ออกซิเจนได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับการกระตุ้นให้ผู้ป่วยอาเจียนเนี่ยไม่แนะนำเลยนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้สารที่ รับประทานเข้าไปเนี่ยเขาย้อนกลับขึ้นมาคือตอนแรกที่เขาอยู่ในเห็ดแล้วทานเข้าไปโดยที่เขายังไม่ได้ผสมกับสารคัดหลั่งเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ออกฤทธิ์อะไรแต่พอเขาผสมกับสารคัดหลั่งหรือน้ำอะไรเงี้ยแล้วเขาเปลี่ยนเป็นสารที่ทำให้มีการระคายเคืองแล้วเนี่ยพอเขาไปอยู่ในกระเพาะแล้วเรากระตุ้นให้อาเจียนออกมาอีกครั้งนึงเนี่ยไอ้ความระคายเคืองนั้นมันก็จะเหมือนย้อนกลับมาที่หลอดอาหารอีกรอบนึงทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการรุนแรงขึ้นได้ค่ะ
เมื่อเราพบผู้ที่ได้รับอันตรายจากการได้รับสารฟอกขาวที่เกินกว่าปริมาณที่กำหนดจนเกิดอาการ หากเป็นอาการที่ไม่รุนแรงนัก ให้ผู้ช่วยเหลือรีบพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาล โดยทางทีมแพทย์ก็จะมีการรักษาตามอาการที่เกิดขึ้น แต่หากผู้ป่วยมีอาการที่รุนแรงจนถึงขั้นมีการหายใจที่ผิดปกติ หรือไม่หายใจ ให้ผู้ช่วยเหลือรีบทำการช่วยฟื้นคืนชีพผู้ป่วยในทันที และควรโทรเรียกหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน 1669 เพื่อให้มารับตัวผู้ป่วยโดยเร็วที่สุดค่ะ ส่วนความเชื่อที่ว่าการทำให้ผู้ป่วยอาเจียนนั้นจะเป็นการลดพิษในร่างกาย เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง เพราะการทำให้ผู้ป่วยอาเจียนออกมาอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ทางเดินอาหารเพิ่มมากขึ้น และหากผู้ป่วยมีความรู้สึกตัวที่ผิดปกติ การทำให้ผู้ป่วยอาเจียนอาจทำให้ผู้ป่วยเกิดการสำลัก และเกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจ ซึ่งอาจส่งผลถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยละค่ะ
สำหรับสารฟอกขาวเนี่ยก็จริงๆถูกใช้ทั่วไปในอุตสาหกรรมอาหารเลยนะคะ การหลีกเลี่ยงเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะก็อย่างแรกก็คือจริงๆให้เราพอทราบไว้คร่าวๆว่าอาหารชนิดไหนที่เขามักจะมีสารฟอกขาวอยู่ เช่นพวกเห็ดหูหนู น้ำตาลทรายที่ฟอกขาว หรือว่าพวกผลไม้ที่เขาต้องการ preservative พวกผลไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาอยากให้สีมันเหมือนปกติหรือสียังสวยงามอยู่เนี่ยก็มักจะมีสารฟอกขาวผสมอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จริงๆ ก็แนะนำให้ทำความสะอาดอาหารให้สะอาด เพราะว่าจริงๆการล้างก่อนที่จะเอามาปรุงอาหารเนี่ยก็เป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยนะคะ วิธีการล้างคือให้เปิดน้ำผ่านนาน2นาทีค่ะ
ช่วง Better to know การปฐมพยาบาลแล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ การช่วยเหลือแบบถูกวิธีก็จะทำให้สามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ค่ะ แต่นอกจากนั้นนะคะ การเลือกรับประทานอาหารนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่คิดว่าเป็นส่วนที่เขาใช้สารฟอกขาวนะคะ ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยง หรือว่าถ้าเป็นผักผลไม้ค่ะ เวลาซื้อมาก็ล้างให้สะอาดก่อนนำมารับประทานนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำแนะนำคำปรึกษาดีๆกันในช่วง Daily Expert เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันค่ะ